ขอพูดเรื่องฮาลาลนะคะเพราะว่า ยังมีหลายๆท่านเข้าใจว่าดิฉันกีดกัน ไม่ได้กีดกันค่ะ สิ่งที่ดิฉันพยายามจะอธิบายนั้นก็คือว่า ฮาลาลเนี่ยมันเป็นหลักการกินตาม ศาสนาอิสลาม ซึ่งทุกคนสามารถกินได้แต่มันไม่ควรจะมานำ มาเป็นหลักเศรษฐกิจหรือการทำธุรกิจของชาติ การที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันฮาลาลขึ้นเป็นกรม ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ เรามี5ศาสนาหลัก การที่มีผู้ใช้เล่ห์เหลี่ยมทางธุรกิจ มาอ้างว่า ยอดส่งออกฮาลาลเป็นแสนล้าน เพื่อผลักดันเศรษฐกิจไทยนั้น มันเป็นการซ่อนวาระ ที่ไม่โปร่งใสเอาไว้นะคะเอาสรุปง่ายๆแล้วกันนะคะ ดิฉันไม่ได้กีดกันเรื่องฮาลาล คุณจะค้าขายฮาลาลก็เรื่องของคุณ แต่มันไม่ใช่เรื่องรัฐบาลที่จะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยว อย่าลืมว่ารัฐบาลนะต้องวางตัวเป็นกลาง การที่รัฐบาลฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะ ไปที่ชนกลุ่มน้อย ท่านต้องยอมรับว่ามุสลิมเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศไทย ถึงแม้จะบอกว่ามีมุสลิมทั่วโลกรอซื้อสินค้าฮาลาลอยู่ 2,000 ล้านคน แต่มุสลิม 2,000 ล้านคนนั้นน่ะเขามีฮาลาลของเขาเอง ทุกประเทศต่างมีฮาลาล ของตนเองแล้วก็มีมาตรฐานของตนเอง แล้วการที่ไทยมีเพียง 5% แล้วทำตัวเสนอหน้าจะไปเทียบกับ ประเทศมุสลิม ที่มีถึง 100% อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่อง แล้วการที่ฝันหวานว่าจะได้ยอดส่งออก ไปให้มุสลิม 2,000 ล้านคนนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องฝันหวาน เพราะมุสลิมของแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็ค้าขายของเขาอยู่ เขาก็เก็บค่าฮาลาลของเขาอยู่เขาก็เก็บค่าตรวจ ค่าธรรมเนียมของเขาอยู่ แล้วคุณจะไปแย่งส่วนแบ่งตรงไหนมา การที่สร้างขึ้นมาสร้างตาฮาลาลขึ้นมาก็ล้วนขายให้กับคนไทยในประเทศไทย ถามว่านี่คือการละเมิดเสรีภาพตามมาตรา 31 หรือเปล่า การที่คุณบอกว่าศาสนาพุทธหรือใครก็ได้เนี่ย กินอะไรก็ได้ กินอะไรก็ได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมายัดเยียดความเชื่อของคุณให้กับพวกเราคนไทยกินนะคะ แล้วเรื่องที่สำคัญเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องกินของอิสลาม ถ้าเกิดต้องการจะส่งออก โปรโมทการส่งออกก็ให้เอกชนมุสลิม แข่งขันกันตามระบอบเสรีนิยม เหมือนประเทศอเมริกา รัฐบาลไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกิจการฮาลาลนะคะแต่เป็นเอกชนมุสลิม ที่เขาตั้ง ส่วนตรวจเหมือนกับ ISO เหมือนกับ GMP พวกเนี้ย ไม่มีรัฐบาลประเทศไหน ที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวก้าวก่าย เรื่องอิสลามโดยเฉพาะประเทศที่ไม่ใช่อิสลามเป็นหลัก ยกเป็นประเทศไทยเนี่ย ที่พยายามจะเสนอหน้าทำตัวหน้าใหญ่ใจโต ในขณะที่ เราอยู่มาตั้งกี่ร้อยปีเนี่ยโดยที่ไม่มีฮาลาลเนี่ยเราอยู่มาได้ สินค้าหลักประเทศไทยคืออะไรวัฒนธรรมไทย แต่ปัญหาปัจจุบันก็คือว่ารัฐบาลมีการนำงบประมาณ ของแผ่นดินเนี่ย ไปสร้างศูนย์ฮาลาล ไปสนับสนุนอาหารฮาลาล หลายพันล้านบาทถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นถ้าต้องการยอดส่งออก 2,000 ล้านคนให้มุสลิมเขาเป็นคนทำ ถ้าทำไม่ได้รัฐบาลก็อย่าไปยุ่ง มันไม่ใช่เรื่องของท่าน ท่านเป็นตัวแทนคนไทยทุกศาสนา ท่านเป็นตัวแทนของคนไทยพูดถึง 95% ประชากรส่วนใหญ่ประเทศนี้คือ พุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนนะคะ รัฐบาลควรจะ เพลาๆลงนะคะ การที่นำงบประมาณส่วนใหญ่ เอาไปบริการคนส่วนน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูก ทำนองคลองธรรมไม่ถูกกฎหมายด้วย ที่สำคัญเป็นการละเมิดเสรีภาพของ คนไทยอีก 95%